เฮ้ยเธอมาพ่นอะไรยังเนี่ยพ่นเคมีใส่ของฉันแม่นก็
เฮ้อผมพ่นจุลินทรีย์ MO ของแม่โจ้ครับผม
เป็นเคมีแน่ๆเลย
ฟังเตื้อฟังเตื้อใจเย็น ถ้าพี่ใครฮู้ว่าเป็นอินทรีย์ก็ว่าเคมี พี่เอาไปตรวจที่นี่เลย IQS แม่โจ้
ปาปี้ไปกำลังไป
ปะเดี๋ยวน้องจะปาไป
โอเค มีที่ไหนตังใดปาปี้ไปกำเธอมาตัวมาเพ่
ตั้งนี้เลย
อันเอานี่ไปตัว
อินทรีย์ไม่ใช่แค่คำพูดหรือฉลากที่ติดบนสินค้านะคะ แต่เป็นความเชื่อมั่นที่เราพิสูจน์ได้ค่ะ สถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตอนนี้เรากำลังเดินหน้าพัฒนาศูนย์ทดสอบอาหารอินทรีย์ของประเทศไทย เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร ผู้ประกอบการ ร้านค้า และผู้บริโภค ทั่วประเทศค่ะ IQS เราพร้อมทดสอบอาหารอินทรีย์ให้คุณครบทุกขั้นตอนนะคะ ตามที่เราได้รับตัวอย่างทดสอบอาหารอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำปุ๋ยหรือผลผลิตผักผลไม้เนี่ยค่ะเราก็จะมีกระบวนการที่เป็นมาตรฐานตามขั้นตอนตามมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO IEC 17025 นะคะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์แร่ธาตุและโลหะหนักการตรวจทดสอบยาฆ่าแมลงจุลชีววิทยาในอาหารในพืชในน้ำเราก็มีกระบวนการที่น่าเชื่อถือและแม่นยำพร้อมทั้งมีทีมงานที่มีคุณภาพนะคะให้บริการกับทุกๆท่านจนถึงกระบวนการที่ออกผลการทดสอบที่ถูกต้องแม่นยำที่ได้มาตรฐานที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำผลการทดสอบของเรานะคะไปยื่นขอการรับรองไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานอาหารอินทรีย์มาตรฐานเกษตรปลอดภัยมาตรฐานอาหารหรือไม่ มาตรฐานการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศสามารถตรวจสอบได้ที่เราได้ค่ะ มาตรฐานคือหัวใจของเรา IQS เราปฏิบัติตามมาตรฐานห้องปฏิบัติการสากลเพื่อความถูกต้องเที่ยงตรงและความน่าเชื่อถือของทุกผลการทดสอบพร้อมพัฒนาบุคลากรและกระบวนการอย่างต่อเนื่องผลการทดสอบที่ชัดเจนเราจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยปรับปรุงการผลิตและการใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมสำหรับผู้ประกอบการนั้นเนี่ยมันก็คือหัวใจคือเครื่องมือที่ยกระดับคุณภาพของสินค้าและสร้างความแตกต่างทางการตลาดสำหรับผู้บริโภคนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นความเชื่อมั่นในคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคควรได้รับความมั่นใจในสิ่งนี้ค่ะจากแปลงปลูกจนถึงชั้นวางสินค้าจนถึงโต๊ะอาหารของคุณ IQS เราพิสูจน์ได้ว่าอาหารที่คุณรับประทานนั้นอินทรีย์หรือไม่อินทรีย์ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ถ้าคุณอยากพิสูจน์หรืออยากตรวจสอบ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ IQS มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ศูนย์ทดสอบอาหารอินทรีย์ของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้านเกษตรอินทรีย์ของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ นอกจากศูนย์ทดสอบอาหารอินทรีย์ของประเทศไทยแล้ว ทางสถาบัน IQS ยังมีบริการด้านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่ครอบคลุมถึงในเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านการแพทย์ ชีววิทยา และวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆครับ เรามั่นใจว่าห้องปฏิบัติการกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนของ IQS เรามีความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ ในนามของสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อยากจะให้ความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร กับวิสาหกิจ และกับผู้ประกอบการว่า IQS เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะบริการด้านเกษตรอินทรีย์ครบวงจร นึกถึงเกษตรอินทรีย์นึกถึง IQS แม่โจ้ขอบคุณครับ